ค่ะกับสวัสดีค่ะท่านผู้ชมวันนี้ก็กลับมาพบกับเจ้คำสามตัวเต็งคือเก่าเนาะค่ะ เมื่อนี้เจ้คำสามตัวเต็งสิพาท่านผู้ชมไปติดตามเรื่องเล่าวความฝันกับคุณย่าหญิงเนาะค่ะ คุณย่าหญิงนี่เพิ่นฝันเห็นพ่อเนาะค่ะพ่อที่เพิ่นเสียชีวิตไปหลายปีแล้วเนาะค่ะท่านผู้ชม เพิ่นกะว่าสิไปอยู่น้ำพ่อ สิไปปลูกเฮือนอยู่กับพ่อเพิ่นเนาะค่ะกลับไปปลูกอยู่ข้างๆเพิ่นว่าเนาะค่ะ ข้างต้นเหมือดแอเพิ่นว่าเนาะค่ะท่านผู้ชมแต่ว่า ไปปลูกนั่นก็ไปปลูกอยู่ป่าช้าเพิ่นว่าเนาะค่ะท่านผู้ชมเพิ่นก็ปลูกแล้วเนาะค่ะท่านผู้ชม พอเพิ่นว่ากะมึงก็ปลูกอยู่ข้างกูกูก็สิอยู่นี่เพิ่นว่าจังซี่เนาะค่ะ ปลูกอยู่ข้างๆกันเพิ่นว่าเนาะค่ะ กะ ปลูกแล้วแล้ว คุณยายหญิงนั่นว่ากะสิไปอยู่ กับความฝันของ คุณยายหญิงสิฝันจังใดเป็นไปเป็นมาแนวใดกะเพื่อบ่เป็นการเสียเวลาเนาะค่ะท่านผู้ชม เฮาก็ไปติดตามรับชมรับฟังความฝันของคุณยายหญิงพร้อมกันเนาะค่ะไปค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะแม่ยายหญิงค่ะ
สวัสดีค่ะคุณยาย
อืมสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะคุณยายสวัสดีค่ะ
ค่ะมื้อนี้ก็ได้มาติดตามเรื่องราวความฝันของ คุณยายหญิงเนาะค่ะ เป็นคลิปแรกฝันแรกค่ะ เรื่องราวความฝันของเพิ่นสิฝันจังไดก็มาติดตามรับชมรับฟังนำกันเนาะค่ะ กับความฝันของเพิ่นค่ะ ฝันว่าจังไดค่ะ
โอ้ยก็ยังว่าฝันนะฝันว่าเพิ่น <coughs> ฝันว่าไปปลูกเรือนนั่นอยู่นำเพิ่นเพิ่นน่ะก็ปลูกเรือนแล้วบัดนี้ก็
อืม
ไปปลูกข้างเพิ่น
ค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนค่ะให้ถามก่อนปลุกนี่คือปลุกอยู่ไสอยู่ปราสาทเลยบ่ค่ะ
อยู่ภาษาเลยนั่นแหล้ว
อ๋อ
หม้องเราหม้องเราพังหม้องพังลาวว่าซั่นเถาะ
ค่ะหมองอยู่ของเรา
เออหม้องหม้องพังลาวก็กก
ค่ะ ค่ะ
กกเหมือนแอก็มีก็เห็นก็ยังว่า
อืมค่ะ
ค่ะ ตอนเอาไปฝังนั่นก็จำได้เนาะว่ามีกกเมียดแอ
เออก็จำได้แล้วเนาะ
บ้านนี้ในความฝันก็มีต้นเมียดแออีก
มีต้นเหมือนแอ
ค่ะ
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 อืม
บ้านนี้ก็ จังไดต่อ
ก็ สิจั่งใดมันก็มันก็เท่านั้นแหละล่ะก็
ไปปลูกข้างกัน
ก็ เออก็แล้วแล้วไป ก็ก็สะเดิดขึ้นเท่านั้นก็บ่มีหยัง
อืม
ค่ะบ้านนี้ในใจนั่นคิดคิดอยากไปอยู่บ่ไปเห็น
โอ้ก็บ่อยากไปอยู่ดอกเนาะ
ในในความฝันนั่นแหม
ค่ะ
โอ้ในความฝันนั่นบ่ก็
ในความ
ก็บ่บ่รู้แหล้วล่ะ บ่รู้ว่าสิไปอยู่รึสิบ่ไปอยู่หักหักผันว่า
กะกะยังว่าฝันเนาะค่ะ
เออก็ยังว่าผัน
ค่ะ
ในความฝันนั่นก็บ่ว่าบ่บ่ไปดอกไปเห็นแนวนั้นก็บ่ว่าแม่นบ่
ก็บ่ได้ว่า
บ้านนี้ในความฝันนั่นผู้ใดพาไป
ค่ะ
ก็ผู้ใดก็เจ้าของนี่แหล้วไปเอง
ไปเอา
ไปเอา
ไป
เอง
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 ไปเองนี่ล่ะ
ไปจองเอาเอง
เออก็จนว่าพ่อใหญ่เพิ่นน่ะโอ๊ยย้านแต่บ่ได้อยู่เนาะไปจองก่อนเนาะเพิ่น
อืม
ค่ะ
เว้าให้เลาฟังนั่นนะ
ค่ะ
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 หูเมื่อขึ้นมานี่คิดย้านบ่ค่ะ
ก็บ่บ่คิดย้านได้คิดว่าแต่เจ้าของนี่อู้ยกูสิตายมื้อใดเอ่ยกูสิตายมื้อใดเอ่ยคิดแต่เท่า
อื
อืม
นี้นั่นนะ
ม
ค่ะ
ในใจเจ้าของคิดย้า
คือ
อือ
คืออยู่คือว่าว่าเจ้าของสิตายไวๆ
นเจ้าของตาย
เออสิตายไวๆเพราะว่าได้ไปไปปลูกเรือนแล้วนั่น
จอง
โอ
นะไปปลู
ค่ะ
้
กหม้องอยู่น่ะ
ในความฝันของคุณยายนั้นจนได้ปลุกเรือน
เออปลูกเรือนจนได้มุงหญ้า
โอ
ว่าซั่น้เถาะเรือน
ค่ะ
ค่ะ
นั่นพ่ออยู่จั่งซี้เนาะ
ค่ะ
อันเจ้าของก็อยู่จั่งซี้
ค่ะ
ค่ะ
มึงก็ปลูกในหั้นติล่ะแคมกูนี่พู้นน่ะ
โอ
เพิ่นก็ซี้บ้อกเลย
เพิ่นก็แนะนำว่าให้พ่ออยู่นี่ลูกอยู่นี่
เออ เออ
โอ
อืม
บัดนี้กกเห้มือดแอนั่นมันอยู่ก็บ่แม่นบ่แม่นกลางแท้อยู่สิขอกๆไปจั่งซี้นะ
เสียงกันไป
ค่ะ
เออเสียงกันไปกกเหมือดแอนั่นบ่ใหญ่
ค่ะ
ส่ำส่ำขานี่รู้อยู่ตัวกกเหมือดแอเนาะ
อืม
ค่ะฮู้
ค่ะ
กกดำๆนั่น
อยู่ค่ะ ค่ะค่ะ
ค่ะ
นั่นล่ะ
ในความจริงก็เป็นกกเหมือดแออีหลีเนาะ
อืม
โหก็อีหลี
แต่ความฝันก็เห็นเหมือดแอคือเก่าค่ะ
เห็น
เห็นเป็นภาพเก่าเลย
เห็นเป็นภาพเก่าก็กกเหมือนแอก็ส่ำเก่าเดี๋ยวนี้จักมันยัง
ค่ะ
อืม
จักบ่อันกกเหมือนแอน่ะก็บ่ได้เข้าไปเบิ่ง
ค่ะ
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 หม้องที่เอาพ่อไปฝังน่ะ
เออ
โอ้
ก็จื่อได้นะหักแต่ว่ามีอยู่ดอกกกอีเหลือมหักบ่เห็นกกอีเหลือมหักเห็นแต่กกเหมือนแอ
ค่ะ
เพราะว่าคุ้มลาวอยู่จั่งซี้เนาะกกเหมือนแอมันก็สิอยู่อยู่เสียงๆไปจั่งซี้
ค่ะ ค่ะ
หัก
ค่ะ
ค่ะ
ใกล้ๆกัน
ค่ะ
ค่ะ
ใกล้ๆกับกับคุ้มลาวนั่นนะ
อื ม
ในความฝันนั่นพ่อนี่เว้านำนี่เห็นโตเพิ่นบ่ค่ะ
ก็เห็นแหละเนาะก็นุ่งอันน่ะเออ
นั่งคุยกันอยู่
แล้วก็นุ่งเราเราใต้เราใต้อันผ้าขาสั้นสีดำเนาะผ้า
อืม
ค่ะ
หัวหูด
ค่ะ
ผ้า
ค่ะ
ค่ะ
หัวหูดแต่กี้
สมัยตะกี้เนาะ
เออ
ใส่ผ้าหัวหูด
นุ่งผ้า
ใส่ผ้าหัวหูด
แต่ฝันเห็น
แล้วก็นั่งยองๆอยู่จั่งซี้
ฝันเห็นก็ใส่กางเกงตัวเก่า
อืม
ก็ใส่กางเกงตัวเก่าผ้าตัวเก่าแล้วตัวเราตายใส่นั่นติ
อ๋อ ค่ะ
ค่ะ
ยังนั่งยังหยอกคุยกันเฉยว่ามึง
ค่ะ
คุยกัน
ปลุกไปข้างนั่นเพิ่นว่าบ่ค่ะ
เออ มึงปลุกไปหันติล่ะโอ้มึงย่อไปหันพู้นน่ะกูสิย่อนี้กูย่อนี้นี่เนี่ยมึงย่อหันเพิ่นว่า
อืม อืม
ค่ะ
แค้มๆกันกับกับกูเนาะก็สิว่าจั่งซี้เนาะ
เออ บัด
ค่ะ
ก็จนว่าย่อแล้วอันเฮือนน่ะก็มุงหญ้าก็ยังว่า
จนย่อแล้ว
มุ่งหญ้าเรียบร้อย
มุงหญ้าเรียบร้อย
อืม
ค่ะค่ะ
<chuckles>
ก็จนว่าเว้าให้เท่านี้ฟังโอ้ยจะมันไปจองหม้องไว้เนาะพุ่นน่ะ
ค่ะ
ย้านแต่บ่ได้เนาะ
ค่ะ
ฝันแนวนี้สิอายุมั่นขวัญยืนคุณยาย
หัวจักแล้ว
ผู้เฒ่าโบราณเพิ่นว่าเนาะ
แม่นค่ะ
มีแต่ว่า หัวมีแต่ว่าโอ้มึงบ่ได้เออกูสิตายมื้อใดเออกูสิตายโลดแล้วล่ะ
ฝันแนวนี้สิอายุมั่นขวัญยืน อยู่ดีมีแรง ผู้เฒ่าเพิ่นว่า
ผู้เฒ่าโบราณเพิ่นว่าฝันหายกลายเป็นดี
ค่ะ ค่ะ
ก็บ่ได้เว้าให้ไผฟังอีแม่ก็บ่ได้เว้า
บาดนี้
ค่ะ
อายุ อายุของพ่อคุณยายนั่นเท่าใดเดี๋ยวนี้ อายุพ่อที่เสียชีวิตไปแล้ว
ฮ้วยหกสิบอยู่
หกสิบ
อืม ประมาณหกสิบนี่ล่ะ
ตอนตอนเพิ่นเสียนั่นบ่
ค่ะ
ตอนเพิ่นเสียนี่เออ
ค่ะ
ค่ะ
บัดนี้อายุยายนี่เท่าใด
หกสิบแล้วเดี๋ยวนี้
หกสิบพอดีเนาะค่ะท่านผู้ชมพ่อก็หกสิบ
หกสิบคือ ค่ะ
ลูกก็หกสิบ
หกสิบคือกัน
หกสิบนั่นแหละอีพ่อ
ค่ะ
ค่ะ
ตอนเราตาย
อืม ค่ะ
เพิ่นก็เสียตอนหกสิบปีเนาะค่ะเนาะ
อืม ข้อยก็ตอนเราตายเราก็ข้อยได้หมวดนี้แล้วเด็กน้อยหมวดนี้แหละน้อยๆ
ค่ะ
ได้ลูกแล้ว ได้หมดอีน้อยอีหยังแล้ว
ค่ะ ค่ะ
เอ้าจักจื่อบ่จื่อก็จนจื่อว่ากกเหมือนแอกกเหมือนเออพู้นล่ะ
ค่ะ
ค่ะ
เพราะว่าจำได้ว่าหม้องเคยเอาเพิ่นไปฝัง
เออ
เพิ่นเพิ่นคือ
ค่ะ
เพิ่นบ่ได้เผาบ่คุณยาย เพิ่นฝัง
เผาล่ะเนาะ
สมัยแตะกี้เผาแล้วก็
โอ้
เผา
ฝัง
โอ้เผาแล้ว
แล้วก็เผาแล้วก็พังขุดอันนี้แล้วก็เอาอันหยังอะ
โอ
เอาลูกเอา
เอาหลั
้
หยังลงเนาะ
กโสเส
โอ
รักเส
้
หลักโสเสตั้ง
ใส่
ค่ะ
อ๋อ
ไว้
เอาไปตั้งไว้
ค่ะ
เออ เอาไปตั้งไว้ว่า
อื
ค่ะ
ม
ผู้ใดผู้ใดผู้ใดน่ะ
สมัยโบราณเพิ่นสิเฮ็ดกันแนว้นั้น
โอ ค่ะ ๆ
หลักโสเส
บ้านนี้ถึงสิขวดดูขวดหยังมาทำบุญก็อ่านตามป้าย
เออ
โอ้ตามป้าย
อ๋อ
รักเส
ตามป้ายก็
ตามหลักเส
ค่ะ
เออหลักโสเสก็รู้ตั่วหลักโสเสเนาะ
ค่ะค่ะ
ค่ะ
เด็กน้อยซุมื้อนี่สิบ่ฮู้ดอก
โอ๊ยบ่รู้ดอกสวยสวยสวยป้ายเนาะ
ช่วยเขาไปเบิดนะเนาะ
ค่ะ
เออ
ค่ะค่ะ
สวยคือหัวถาดนี่นะ
ค่ะ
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 เขาเฮ็ดจั่งซั้นน่ะ
ค่ะความฝันของคุณยายมีหยังเพิ่มเติมอีกบ่ค่ะ
บ่มีแล้วก็เป็นเท่านี้ล่ะ
ค่ะค่ะค่ะ
ค่ะค่ะ
ความฝันของคุณยายก็มีเท่านี้เนาะค่ะท่านผู้ชม
<laughs> ก็สะเดิดขึ้นเนาะ เออ
กะขอขอบคุณคุณยายที่ให้ความฝันที่ให้แนวทางเนาะค่ะเนาะกะขอขอบคุณค่ะ
ค่
เออ
ขอบคุณค่
ขอบคุณค่ะ
ะขอบคุณค่ะ
ะ
ค่ะสำหรับคลิปนี้เจ้คำสามตัวเต็งสิพาท่านผู้ชมมาสรุปตัวเลขของคุณยายหญิงเนาะค่ะ ยายหญิงนี่เพิ่นฝันว่าเพิ่นได้ไปปลูกบ้านปลูกเฮือนอยู่ปราสาทเนาะค่ะ ไปปลูกอยู่น้ำพอบอนที่ฝังพ่อไว้เนาะค่ะท่านผู้ชม แต่ว่าพ่อเพิ่นก็ตายไปหลายปีแล้วเพิ่นว่าเนาะ พ่อเพิ่นนั่นเอาไปฝังไปข้างต้นเหมือดแอเพิ่นว่าเนาะค่ะในความฝันกะอยู่ต้นเหมือดแอคือกันเนาะค่ะกะเพิ่นกะไปปลูกข้างกันกับพ่อเพิ่นเนาะค่ะท่านผู้ชมกะตัวเลขของเพิ่นกะหกศูนย์ศูนย์หกเนาะค่ะกะสามสิบธันวาสองห้าหกหกค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อสิบ่ได้พลาดคลิป ทุกคลิปทุกตัวเลขเด็ดๆดังๆเนาะค่ะ แนวทางดีๆเนาะค่ะท่านผู้ชมกะสำหรับคลิปนี้เจคำสามตัวเต็งขอจบไปเพียงเท่านี้ คลิปหน้าพ้อกันใหม่สวัสดีค่ะ